หลักการสร้างก็ ง่ายๆนะครับเอาวิธีการวางกิ่ง 1 2 3 มาใช้นะก็คือซ้ายขวานะครับมีกิ่งซ้ายกิ่งขวามีกิ่งหลังทางด้านหลังเราจะใช้2กิ่งไหนนะครับ2กิ่งไหนกิ่งนี้เป็นกิ่งที่มาทางทิศทางเดียวกัน สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station การที่มีไม้เป็นไม้ทรงต้นนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องทำเป็น ในรูปลักษณะ 1 2 3 อย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ทรงต้นมีอยู่หลายรูปแบบนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ อีกหนึ่งรูปแบบของไม้ทรงต้นนะครับที่เราได้โครงสร้างมา เราไม่จำเป็นต้องมาขึ้นรูปแบบเป็น 1 2 3 เสมอไปนะครับ ต้นตัวอย่างในวันนี้จะเป็นต้นมะขามนะครับที่ ลำต้นขึ้นมาเนี่ย เป็นง่ามนะฮะเป็นง่ามสองง่าม ต้นนี้เป็นโครงสร้างจากธรรมชาตินะครับที่ผมได้มาจากเพื่อนท่านหนึ่งนะฮะแล้วก็ ปล่อยเอาไว้จนกิ่งลวดเริ่มอมนะครับแล้วก็รูปทรงเริ่มเปลี่ยนไปนะฮะวันนี้ผมจะมาทำการ ทำทรงของเขาใหม่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของทรงต้นที่วันนี้ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักครับติดตามมาครับ ต้นนี้ก็มีการทำมาแล้วนะฮะมีการเข้าลวด ตัดแต่งรูปทรงมา แล้วก็ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้นะฮะ ตอนนี้ได้โอกาสนะฮะก็ มาทำเพิ่มเติมแล้วก็มาทำการ แก้ไขในบางส่วนนะฮะ ซึ่งเรียนให้ทราบไปแล้วนะครับว่าทรงต้นเนี่ยมีอยู่หลายรูปแบบนะฮะไม่จำเป็นที่เราได้ตอมาแล้วจะต้องทำเป็น ทรงต้นเป็น 1 2 3 เสมอนะครับถ้าเป็น อย่างเมื่อก่อนนี้นะฮะเราอาจจะตัดทิ้งตรงนี้นะครับ ตัดทิ้งด้านใดด้านหนึ่งเพื่อเอาด้านหนึ่งเป็นต้นแล้วเราก็มาสร้างกิ่ง1กิ่ง2แล้วก็ขึ้นต้นต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นไม้ทรง แปลกๆนะครับที่เรา จริงๆเนี่ย แปลกตาสำหรับบ้านเรานะครับแต่จริงๆที่ต่างประเทศหรือ ทั่วๆไปเนี่ยเขาก็สร้างกันมานานแล้วนะฮะ เป็นการ สร้างทรงต้นอีกชนิดหนึ่งนะฮะ เมื่อก่อนนี้เราเคยทำกันเราจะเรียกกันว่าไม้ง่าม นะคือลำต้นขึ้นเป็น2ง่ามนะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับไม่ค่อยได้ ทำกันในปัจจุบันนี้นะฮะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่วันนี้ผมจะ มาทำและแนะนำให้เพื่อนๆได้คุ้นเคยกับรูปทรงนี้ซึ่งเราจะเห็นกัน ถ้าจะเห็นกันในบ้านเรานี่จะมี เฮียโอนะฮะหรือคุณกิติพงศ์นะครับ จะเป็นผู้ทำทรงนี้นะฮะส่วนมากท่านจะใช้ต้นโมกเป็น ต้นในการทำนะฮะซึ่งทรงนี้ใช้ต้นอะไรทำก็ได้นะครับ แล้วก็ ลองพิจารณากันดูนะครับเราจะได้มีรูปทรงไม้เนี่ยที่มันดูหลากหลายมากขึ้นนะครับ ส่วน หลักการทำของเขาเนี่ยนะครับในต้นแบบนี้ ก็จะมีเป็นต้น2ต้นนะฮะต้นง่ามคู่กันนะครับ แล้วก็ขนาดจริงๆแล้ว จะต้องห่างกันสักนิดนึงนะฮะที่มีขนาดที่แตกต่างกัน แต่ต้นนี้ขนาดค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับเหมือนเดิมครับในหลักการเดิมถ้าต้นไหนเป็นต้นใหญ่หรือต้นเมน เราก็จะให้ต้นนั้นสูงใหญ่กว่าต้นเล็กนะครับต้นเล็กก็จะตัดเตี้ยกว่า ส่วนวิธีการวางกิ่งเนี่ยเราก็จะวางซ้ายขวาหลังหน้านั่นเองก็คล้ายๆ1 2 3นะครับ เพียงแต่ว่าเอาหลักการของ1 2 3มาประยุกต์ใช้นะครับ คือกิ่งทางด้านซ้ายด้านขวาจะอยู่ในระดับเดียวกันหรือคนละระดับหรือ ใกล้เคียงกันก็ได้นะครับแล้วก็ มี กิ่งที่อยู่ทางด้านหลังนะฮะ กิ่งที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าต้นไม้เนี่ย มีความลึกและด้านไหนจะเป็นด้านหน้าไม้ แล้วถ้า กิ่งหลังจะอยู่ระหว่างกิ่ง1กิ่ง2หรือกิ่งซ้ายขวาเนี่ย จะทำให้ต้นไม้ของ ต้นนั้นนะดูต่ำลงนะครับหรือกิ่งหลังเนี่ยจะอยู่เหนือ กิ่ง1กิ่ง2ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ ความเหมาะสมของโครงสร้าง ต้นนี้เข้าลวดไว้นะฮะแล้วก็ลวดอมแล้ว ผมก็จะทำการแกะลวดก่อนครับ การแกะลวด นะฮะเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะฮะเราจะแกะจาก ปลาย เข้าไปด้านในนะครับแกะจากปลายไปด้านในถ้าลวดเส้นใหญ่ ให้ใช้คีมช่วยนะครับ หรือใช้วิธีการตัดลวด โดยใช้คีมตัดลวดตัด อันนี้จะทำให้กิ่งไม่ค่อยเสียหายนะฮะ แต่ว่าลวดเราจะไม่สามารถนำมาใช้ได้อีกในกรณีที่เราแกะลวดลวดเราอาจจะกลับ มาใช้ได้อีก 2-3 ครั้ง อันนี้ก็อยู่ที่ตามความเหมาะสมนะครับ ส่วนถ้าเป็นเส้นใหญ่มากและที่แกะลำบาก ในมุมอับมุมแคบ ผมแนะนำให้ทำการตัดลวด เพราะจะทำให้กิ่งไม่เสียหายเพราะว่ากิ่งเรา เลี้ยงนานนะครับกว่าจะได้กิ่งขึ้นมา ถ้ากิ่งหักหรือเสียหายไปต้องเสียเวลาอีก อันนี้อยู่ที่ความเหมาะสมหรือ ความชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะครับ ในกรณีที่ลวดอม จำเป็นต้องแกะ นะฮะก็ เนื้อไม้เนี่ยจะเข้าไป ด้านในนะครับแล้วก็ ขี่ขึ้นมาบนเนื้อลวดนะครับอันนี้แสดงว่า กิ่งเนี่ยเติบโตขึ้น เราก็ต้องทำการแกะออก ถ้ากิ่งยังไม่อยู่ตัว ก็ต้องเข้าลวดใหม่ แล้วก็ลวดที่เข้าเส้นใหม่จะต้องใหญ่กว่าเส้นเดิมนะฮะ ไม่งั้น จะดัดลวดไม่ไป ในกรณีที่เป็นแผลเช่นนี้นะครับประมาณ 5-6 เดือนแผลนี้ก็จะหายไป หลักการสร้างก็ ง่ายๆนะครับเอาวิธีการวางกิ่ง1 2 3มาใช้นะก็คือซ้ายขวานะครับมีกิ่งซ้ายกิ่งขวามีกิ่งหลังทางด้านหลัง นะฮะ มีกิ่งทางด้านหลัง ผมใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้เพราะว่าโคนจะดูดีกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ ดูมีเรื่องราวมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะค่อนข้างเรียบ ผิวค่อนข้างเรียบนะฮะไม่มีมิตินะครับจึงใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะฮะ วิธีการวางกิ่งซ้ายขวา หลัง แล้วก็หน้าก็คือ1 2 3 4นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าเราเอามาประยุกต์ใช้ให้เข้าในรูปแบบ นะฮะเพียงแต่ว่า1 2 3ในที่นี้ไม่จำเป็นต้อง กิ่งเยื้องกัน หรือ ต้องมีกิ่งหลังมาก่อนกิ่ง หน้าหรืออะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่จำเป็นแล้วแต่ลักษณะสำคัญของโครงสร้างเป็นหลักนะครับซึ่งการวางกิ่งพอเราวางซ้ายขวาหลังหน้าไม้เราจะได้พุ่มทันทีนะครับส่วนกิ่งอื่นๆเนี่ยก็กระจายออกไปโดยรอบต้นแล้วก็ จะไม่ทิ่มเข้าหากันเองนะฮะจะไม่มีกิ่งด้านในทิ่มเข้ามาหากันเองนะครับ ส่วน ความสูงของต้นนั้น ถ้ามีต้นใหญ่เราอาจจะสูงกว่า ต้นเล็กก็ได้นะครับแล้วก็การทำพุ่มก็จะเป็นในลักษณะสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า หรือ ให้สองต้นเนี่ยขึ้นมาต่างคนต่างขึ้นเป็นลำต้นด้วยกันทั้งคู่ พุ่มก็อาจจะเป็นในลักษณะ ครึ่งวงกลมนะครับ ส่วนการทำกิ่ง ตรงนี้ผมจะทำกิ่งชูขึ้นนะครับชูขึ้นประมาณ45องศาไปรับซึ่งกันและกันแล้วต่อทางด้านกิ่งด้านนอกนะฮะหมายถึงว่ากิ่งเนี่ยจะพุ่งออกมาทางด้านนอกของต้นทั้งหมดนะครับ จะไม่มี กิ่งพุ่งเข้าหาลำต้นนะครับหรือพุ่งเข้าหากันเอง อันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆในการทำไม้ทรงนี้นะครับ ด้านหลังจะมีแผลนะฮะ แล้วก็เดิมแกะเป็นซากเอาไว้นะครับแกะเป็นซากไว้แล้วก็ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียบฐานรากสู้ด้านอีกด้านไม่ได้นะฮะผมจึงใช้อีกด้านหนึ่งเป็นด้านหน้าไม้นะครับ ในการเข้าลวด ทำกิ่ง ไม้แนวนี้นะครับผมจะ เข้าลวดอย่างที่บอกนะครับคือกิ่งชูขึ้นไปนะครับแล้วก็ในขณะที่ชูขึ้นไปเราจะชูรับเหมือนกันหมดนะครับ ขนานไปกันหมดนะครับไปในทิศทางเดียวกันแต่ในขณะเดียวกัน เราจะไม่อยู่ในถ้ามองในแนวระนาบนะครับมันจะไม่อยู่ในแนวเดียวกันนะครับ มันจะมีสูงต่ำไล่กันไป พอสูงต่ำไล่กันไปเนี่ยจะทำให้ ต้นไม้เนี่ยมีพุ่มนะครับจะสังเกตว่าทางด้านริมด้านนอกผมจะค่อนข้างต่ำนะครับค่อนข้างต่ำ แล้วก็ค่อยๆไล่สูงไล่สูงมาเรื่อยๆนะฮะ อันนี้จะทำให้ไม้เนี่ยได้พุ่มนะฮะได้พุ่ม ที่ เป็นรูปโค้งนะครับ จะมีมิติมากกว่า ถ้าเรา เข้าลวดแบนๆนะฮะไม้จะไม่มีมิติ นะในการทำ ก็เหมือนทุกครั้งนะครับก็จะมี กิ่งย่อยกิ่งเมนนะฮะมีกิ่งย่อยกิ่งเมนเหมือน ทำไม้กิ่งทั่วๆไปนะครับอันนี้เป็น กิ่งเมนก็จะมีกิ่งย่อยสลับซ้ายขวาไปนะครับ ตามความเหมาะสมของต้นนะครับ แล้วก็ ในตัว กิ่งอื่นอีกก็จะต้องมีกิ่งย่อยกิ่งเมนสลับซ้ายขวาไปอีกเช่นกันนะครับ นี้จะทำให้ต้นไม้ ดูสวยงาม กิ่งกระจายอย่างเป็นระเบียบนะฮะ คือการทำบอนไซเนี่ยเราเอารูปแบบของธรรมชาติ ที่สวยงามมาทำนะฮะเพราะในธรรมชาติก็มีกิ่งไขว้กันนะฮะ กิ่งไขว้กันคราวนี้การที่เราเอามาทำบอนไซถ้ากิ่งมันไขว้กันเนี่ยมันจะดู ไม่สวยงามนะฮะและดูสับสน ดูกิ่งไม่เป็นระเบียบ เราก็เอา สิ่งที่ดีของธรรมชาติมาใช้นะครับ ในกรณีบางอย่างก็ไม่ได้นำมาใช้ทั้งหมดนะฮะ นำมา ปรับปรุงให้เหมาะสมกับ การทำต้นไม้นะฮะนี้ก็จะเป็นได้กิ่งหนึ่งแล้วนะฮะที่ เข้าเอาไว้ มะขามจะเป็นไม้ที่กิ่งเหนียวเข้าลวดได้ ง่ายนะฮะเข้าลวด ดัดไปในทิศทางที่เราต้องการได้เยอะทีเดียวนะฮะ ส่วนการใช้ลวดเนี่ยใช้ประมาณขนาดครึ่งหนึ่งของกิ่งเพราะว่ากิ่งมะขามเนี่ยค่อนข้างเหนียวแล้วก็แข็ง ผมก็จะค่อยๆไล่ทำแบบนี้ไปทุกกิ่งนะกิ่งที่ยาวก็จะตัดทด ครับอย่างเช่นกิ่งนี้นะครับบอนไซที่ดีนะกิ่งเขาจะต้องโคนใหญ่ปลายเรียวนะไม้ที่ขึ้นหลังกิ่งแบบนี้ ส่วนตัวผมเองผมจะไม่ใช้นะฮะ เราก็จะเข้าลวดกิ่งที่บริเวณตรงนี้ มันดูยาวเท่ากันไปหมดกิ่งไม่เรียว เราก็จะทำการทดอันนี้คือการทดกิ่งหรือบาง ท่านเรียกว่าทดข้อนะฮะ ก็จะดูจาก ตาไม้ซึ่งอันนี้เห็นได้ชัดนะครับถ้าเรามองไม่ค่อยเห็นใช้มือลูบนะครับมือสัมผัสดู ก็จะเห็นตาไม้นะฮะตาไม้เขาจะอยู่บริเวณนี้พอเราตัดตรงไหนต้นไม้ธรรมชาติเขาก็จะสร้างที่มีตาอยู่นะฮะเขาจะแตกตามาบริเวณนี้นะครับ อนาคตเขาก็จะแตกตานี้ออกมาตานี้เมื่อแตกออกมาเราก็จะทำการเข้าลวดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ กิ่งเนี่ยพอ เริ่มเรียวได้สักประมาณครึ่งหนึ่งของด้านล่างเราก็จะทำการเบรก อันนี้เป็นการทดข้อทดกิ่งนะครับซึ่งจะทำให้กิ่งไม้เรียว ซึ่งธรรมชาติ ของเขาเองเนี่ยเขาจะไม่เรียวนะครับ เขาจะใหญ่ค่อนข้างเท่ากันและไปเรียวปลายเพราะธรรมชาติของมะขามจริงๆแล้วเขาจะเป็นไม้ที่ต้นใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มากกว่านี้นะฮะแต่การทำบอนไซเรา ย่อส่วนลงมาเราจึงจำเป็นต้องทำการทดข้อทดกิ่งให้กิ่งเล็กเรียวลงมานะครับ การทดข้อทดกิ่งนั้นก็ดูที่ตาไม้เป็นหลักนะฮะไม่จำเป็นว่าต้องข้อเดียวเสมอไป นะฮะอย่าง มะขามต้นใหญ่ข้ออาจจะยืดยาว นะฮะ ในต้นใหญ่สัดส่วนของต้นไม้มันจะใหญ่ยาวไปด้วยเราอาจจะใช้2ข้อหรือ3ข้อตามความเหมาะสมนะครับอันนี้อยู่ที่ความเหมาะสมของต้นไม้เป็นหลัก เราจะไม่ทดข้อต่อข้อถ้าทดข้อต่อข้ออาจจะใช้ได้ในกรณีไม้เล็กไม้จิ๋วนะครับแต่ถ้าไม้ที่ไซส์ใหญ่มากๆอาจจะใช้2ข้อ3ข้อ แล้วแต่โครงสร้างของต้นไม้เป็นหลักนะฮะ หรือลักษณะของกิ่งที่ออกมาให้ เรียวงามดูสวยงามหรือไม่นะครับ การเข้าลวด แต่เดิมนะฮะ เดิมลวดเขาจะ วนมาทางขวานะครับ แล้วก็มีรอยลึก เข้าไปนะครับอันนี้แผลเนี่ยประมาณ 5-6 เดือนก็จะหายไปนะครับถ้าเราจะเข้าลวดใหม่อีกครั้งหนึ่งเรา จะไม่ให้ซ้ำแผลเดิมเราก็ กลับไปอีกหนึ่งทิศทางนะฮะทิศทางหนึ่ง อันนี้ใช้ได้กับ การเข้าลวดทุกชนิดทุกประเภทนะฮะ ในกรณีที่ ลวดใหญ่ เข้าแล้ว บริเวณปลาย เราอาจจะ มือไม่มีกำลังก็จะใช้ คีมจับลวดนะฮะ อันนี้เป็นตัวตัดลวดนะครับมีคีมจับลวดนะครับใช้คีมจับลวดจับลวดจะไม่เป็นรอยนะครับแล้วก็จะง่ายกว่านะฮะ ดีวันนี้ทำนอกสถานที่นะฮะอุปกรณ์อาจจะไม่ค่อยพร้อมนัก ถ้าใช้คีมจับลวดตรงปลายเนี่ยเราจะจับได้ดีเลยนะครับเข้าได้สุดเลย นะหลังจากนั้น ดัด คีมจับลวด หรือคีมตัดลวดถ้าไม่มีนะครับอาจจะ หาซื้อตามร้านฮาร์ดแวร์ได้นะฮะร้านขายอุปกรณ์ ก่อสร้างนะฮะเป็น คีมที่เขาใช้ตัดสายไฟฟ้านะครับหรือคีมปักจิ้งจกก็ได้นะครับ พวกนั้นก็ใช้ได้เช่นกันนะครับเอามาประยุกต์ใช้ในงานบอนไซได้นะฮะ แต่คีมตัดลวดหรือคีมจับลวดของบอนไซเนี่ยเขาจะมีความยาวเป็นพิเศษ นะเพราะฉะนั้นเขาจะเข้าลึกกว่าแต่ว่า ถ้าไม่มีใช้ตัวอื่นแทนได้นะครับ นี้จะเหลือตานี้เป็นกิ่งใหม่ต่อไปนะฮะในอนาคต จะมีรายละเอียดอยู่ทางด้านนี้ด้วยนะฮะมีตาไม้อยู่นะครับ กิ่งทางด้านนี้ยัง ใหญ่ไม่ได้เท่าที่ต้องการนะครับผมก็จะต้องปล่อยเลี้ยงให้ยาวก่อนนะฮะยังไม่ตัด เมื่อกิ่งนี้ใหญ่อีกสัก ประมาณเดือน2เดือนนะฮะผมก็จะมาทำการเบรกอีกทีหนึ่ง ขอให้ใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับยังไม่ได้สัดส่วนที่ต้องการนะครับ บริเวณกิ่งนี้นะครับออกมาจากจุดเดียวกัน3กิ่ง ครับ3กิ่ง เราเลือกใช้แค่2เท่านั้นนะครับอันนี้ เราจะใช้2กิ่งไหนนะครับ2กิ่งไหนกิ่งนี้เป็นกิ่งที่มาทางทิศทางเดียวกันนะครับก็ต้องเอาออกกิ่งหนึ่งแน่นอนแล้วล่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกิ่งที่เกิดมาใหม่นะฮะ ดูว่าเราจะใช้กิ่งไหนกิ่งนี้ตาไม่สวยด้วยนะครับและกิ่งแข็งมากเกินดัด มาแล้วจะไม่สวยนะและกิ่ง ใช้กิ่งนี้ผมจะใช้กิ่ง ด้านบนนี้แทนเพราะว่าลดช่องว่างบริเวณนี้ด้วยนะครับเพราะกิ่งผมชูขึ้น45องศาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกิ่งนี้ ดัดชูขึ้นมา45จะไม่สวยด้วยเพราะว่ากิ่งจะดูหักเป็นข้อศอกด้วยนะครับ จะดูไม่สวยงาม เราจึงต้องใช้กิ่งด้านบนอันนี้เป็นวิธีการเลือกนะครับ บางครั้งมันมีออกมาให้เราเลือก เราไม่รู้จะเลือกอย่างไรก็ใช้หลักเกณฑ์พวกนี้แหละครับ ในการคัดกิ่ง กิ่งด้านนี้ อยู่ด้านใต้ อยู่ด้านใต้ท้องกิ่งนะฮะ ส่วนตัวผมเองผมจะไม่ใช้นะครับ เกิดมาจากใต้ท้องกิ่งนะฮะ ช่วงที่เราเลี้ยงใหม่ๆอาจจะดู ว่างนะครับอาจจะดูช่องว่างว่างไปนะครับแต่เมื่อเราเลี้ยงไปรายละเอียดกิ่งพวกนี้ออกมาเรากระจายกิ่งมากขึ้น พุ่มต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะเริ่มแน่นขึ้นนะครับก็จะดูไม่ว่างแล้ว การที่เราบางครั้งเราหวงกิ่งไว้เพื่อให้ไม้ดูเต็มนะฮะอาจจะสวยในช่วงแรกๆนะครับ นะเราเข้า2กิ่งนี้เดี๋ยวผมจะกระจายกิ่งให้ดูนะครับ นะเดิมกิ่งจะดูแบบ ค่อนข้างแคบนะครับถ้าเราแยกกิ่งออก แยกกิ่งออกแยกกิ่งออกนะครับ แยกกิ่งออกไป นะแยกกิ่งออกไป กิ่งก็จะดูกว้างขึ้นนะครับ อนาคตกิ่งนี้เราเลี้ยงอีกนะฮะ ตรงนี้มีตานะครับถ้าตานี้แตกออกมาเราอาจจะใช้ตาด้านในก็ได้นะครับ ให้กระชับเข้าไปอีก ส่วนช่วงที่ยังไม่มีก็ ใช้กิ่งนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็กิ่งคู่นี้ ต้องเลี้ยงให้ใหญ่อีก นะยังไม่เท่าที่ต้องการนะครับ เท่าที่ต้องการก็คือกิ่งเนี่ยจะต้องใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งของด้านล่างนะฮะ หรือ3ใน4แล้วแต่ตามความต้องการของเรานะครับ กิ่ง นี้น่าจะแห้งนะฮะ แห้งไม่แห้งกิ่ง เราดูได้จาก ลองใช้กรรไกรหรือเล็บขูดดูนะครับ อันนี้จะเห็นว่า ผิวไม่มีสีน้ำตาลแล้วกิ่งแห้งไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเลี้ยงไว้ก็ไม่มีประโยชน์ตัดทิ้งไปนะครับ ส่วน กิ่งที่ยังมีชีวิตเนี่ยนะครับเวลาเราขูดไปหรือใช้กรรไกรขูดนะผิวก็จะมีสีเขียว อันนี้เป็นวิธีการดู ต้นไม้ดูกิ่งไม้นะครับว่ากิ่งนั้น ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ การเข้าลวด ในหนึ่งกิ่งหลายเส้นนะครับเส้นที่เข้าครั้งหลัง ถ้าให้จำง่ายๆเราก็จะอยู่หลังเส้นเก่านะครับหลังเส้นเก่าแล้วไปในทิศทางเดียวกัน เราจะไม่เข้าลวดไขว้กันนะครับไขว้กันหมายความว่าเราจะไขว้กันแบบนี้นะฮะไม่ทำนะครับเราจะไม่ทำแบบนี้นะฮะ ลวดจะต้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับ พอเราเข้าไปในทิศทางเดียวกัน จะทำให้ ดูเรียบร้อยการแกะลวดแกะง่ายการดัด จะได้ไปในทิศทางที่เราต้องการด้วยนะครับ กิ่งนี้ยังไม่ได้ขนาดนะครับผมจะยังไม่ตัด ใหม่ๆอาจจะดูลุ่มล่ามอยู่บ้างนะฮะแต่เมื่อ เราสร้างไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วเราตัดทดไปแล้ว ไม้ก็จะได้พุ่มทันทีนะครับ มี เพื่อนๆสมาชิกเคยถามนะครับว่าการเข้าลวดต้องลิดใบหรือไม่นะครับ นี้อยู่ที่ความถนัดของเราแต่การลิดใบนะ จะทำให้เราเข้าลวดได้ง่ายนะฮะมองเห็นกิ่งได้ชัด ในกรณีที่ผมจะเข้าลวดทางต้นหรือทำรายละเอียดใหม่ทางต้นนะฮะผมจะลิดใบทิ้ง นะฮะในกรณีที่ เข้าบางส่วนบางกิ่งเล็กๆน้อยๆไม่เยอะมากอะไรบางครั้งผมก็ไม่ได้ลิดใบนะครับ การลิดใบต้นไม้นะครับถ้าเป็น มะขาม เราลิดได้หมดทั้งต้นเลยนะฮะลิดใบได้หมด มะขามโมก มั่งคั่งนะฮะ โพไซพวกนี้ลิดใบได้นะครับ ส่วน ไม้บางชนิดเนี่ย ผมจะไม่ลิดใบหมดต้นนะฮะอย่างเช่นต้นแก้วนี่ผมจะไม่ลิดใบหมดต้นนะครับเพราะว่า ผมเคยลิดใบหมดต้นแล้วทำให้ไม้ทิ้งกิ่ง พอหลังจากนั้นผมไม่เคยลิดใบ ต้นแก้วหมดต้นเลยนะฮะก็ตัดปัญหาเรื่องการทิ้งกิ่งไปได้นะครับ การที่เราไม่ลิดใบหมดต้นก็คือเหลือปลายใบเอาไว้เหลือกิ่งเหลือปลายใบกิ่งเอาไว้นะครับ ก็ตัดปัญหาไปได้นะครับในไม้บางชนิดที่เราไม่เคยเลี้ยงนะฮะ เราก็อย่าเพิ่งไปเสี่ยงที่จะลิดใบหมดต้นนะฮะมันไม่ได้ทำให้ต้นไม้ตายแต่ว่า อาจทำให้ต้นไม้เราทิ้งกิ่งได้ กิ่งชุดนี้ผมใหญ่เท่าที่ผมพอใจแล้วนะครับคือกิ่งเขาใหญ่และเริ่มเรียวนะฮะก็ทำการเบรกได้เลย การตัดกิ่งทุกครั้งสำคัญต้องดูตาไม้เป็นสำคัญนะครับ นี่มีตาไม้อยู่อย่างนี้นะฮะ นี่ผมก็จะเข้าลวดอีกนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ เส้นใหม่ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับลวดก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็จะทำให้ไม้ดูเรียบร้อย แล้วก็การแกะลวดก็ง่ายด้วยนะจะแกะเส้นไหนก่อนก็ได้นะครับ นี้เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ ผมจะนำมาฝากให้ในทุกๆคลิปนะครับ นี่มีตาไม้แล้วนะฮะใหญ่เท่าที่ต้องการแล้วนะครับ สรุปจากการทำทรงต้นนะครับทรงต้นต้นนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น1 2 3 เสมอไปต้นนี้เป็นต้นง่ามนะครับทรงต้นมีหลายชนิดนะฮะอาจจะมี3ง่าม4ง่ามหรือหลายๆง่ามก็ได้นะครับเป็น ต้นเดียวแต่มีหลายๆลำต้นหลายกิ่งครับอันนี้เป็นทรงต้นที่เป็นต้น2ง่ามครับ หลักการง่ายๆก็คือมีกิ่งซ้ายขวาหน้าหลัง เหมือนหลักการการวาง1 2 3เพียงแต่ว่าเรานำมาประยุกต์เอานะครับการขึ้นกิ่งผมขึ้นโดยใช้ชูประมาณ45องศา ลักษณะการแยกกิ่งก็มีกิ่งเมนกิ่งย่อยเหมือนการทำไม้ทั่วๆไปนะครับ ส่วนพุ่มนะฮะพุ่มอาจจะเป็นพุ่มสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าหรือ เพิ่มยอดขึ้นมาแล้วก็เป็นครึ่งวงกลมก็ได้นะครับการแยกชั้นจะแยกชั้นอยู่แล้วนะฮะเพราะกิ่งมีจังหวะชั้นอยู่แล้วอันนี้เป็นการทำต้นไม้แบบ ทรงต้นอีกชนิดหนึ่งที่ เราสามารถทำกันได้นะครับ ท้ายคลิปครับ วันทุกวันของเราที่เราจะต้องเจอนะครับมีทั้งวันที่ดีและวันที่ไม่ดีวันที่เราประสบความสำเร็จวันที่เราได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนได้โบนัสสอบได้ หลายๆอย่างนะครับอาจจะเป็นวันที่ดีของเราเราก็อย่าหลงลืมตัวนะครับในวันที่ไม่ดีเราอาจจะประสบความสูญเสียความพลัดพรากความล้มเหลว ความผิดพลาดต่างๆนะครับซึ่งเป็นธรรมชาติที่เราจะต้องเจอทั้งวันที่ดีและไม่ดี ในวันที่ไม่ดี อย่าหนีปัญหาครับ เราสามารถผ่านมันไปได้การผ่านปัญหาต่างๆที่มันยากขึ้นยากขึ้นทุกวันนะครับมันจะทำให้เราเข้มแข็งและอดทนครับ เราสามารถนำสิ่งต่างๆไปเล่าให้ลูกหลานเราฟังได้ว่าเราผ่านสิ่งนั้นมาอย่างไร สวัสดีครับ